การป้องกันกำจัดโรคใบไหม้และใบจุดในปาล์มน้ำมันด้วย ไอ เอส และ เอฟ เค หนึ่ง ผลผลิตของต้นปาล์มอาจจะลดลงเป็นอย่างมาก หากต้นปาล์มเป็นโรคราต่างๆ รวมทั้งโรคใบไหม้และใบจุด โรคเหล่านี้สามารถก่อให้เกิดความสูญเสียทางเศรษฐกิจอย่างมาก และลดคุณภาพของผลไม้ที่เก็บเกี่ยวได้ ดังนั้นจึงจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องป้องกันและกำจัดโรคเหล่านี้ด้วยวิธีการที่มีประสิทธิภาพและยั่งยืน แนวทางในการควบคุมโรคเชื้อราในพืช คือการใช้สารอินทรีย์ ไอ เอส ซึ่งเป็นสารประกอบอินทรีย์ชนิดหนึ่งที่ได้รับการพิสูจน์แล้วว่าสามารถป้องกันและกำจัดโรคเชื้อราในพืชได้ ไอ เอส ทำงานโดยการควบคุมไอออนในเซลล์พืช ซึ่งส่งผลต่อโครงสร้างผนังเซลล์และป้องกันการติดเชื้อรา ไอ เอส ปลอดภัยต่อสิ่งแวดล้อมและไม่ทิ้งสารตกค้างที่เป็นอันตรายต่อพืชผล การใช้ ไอ เอส ในต้นปาล์มน้ำมัน แนะนำให้ใช้ ไอ เอส ในอัตรา ห้าสิบ ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรควรละลาย ไอ เอส ในน้ำแล้วฉีดพ่นที่ใบของต้นปาล์มน้ำมัน วิธีนี้สามารถใช้เป็นมาตรการป้องกันเพื่อหลีกเลี่ยงการเกิดโรคใบไหม้และใบจุดได้ นอกจากนี้ยังสามารถใช้เป็นยารักษาต้นไม้ที่ติดเชื้อได้ แม้ว่าอาจต้องตัดแต่งใบที่ได้รับผลกระทบเพื่อหลีกเลี่ยงการแพร่กระจายของโรคต่อไป สิ่งสำคัญอีกประการหนึ่งของการผลิตน้ำมันปาล์มคือการใช้ปุ๋ยที่เหมาะสม ปุ๋ยฉีดพ่นทางใบ เอฟ เค หนึ่ง เป็นส่วนผสมที่สมดุลของไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม แมกนีเซียม สังกะสี และสารลดแรงตึงผิวสารอาหารเหล่านี้จำเป็นต่อการเจริญเติบโตและพัฒนาการของต้นปาล์มน้ำมัน และสามารถปรับปรุงผลผลิตและคุณภาพของผลที่เก็บเกี่ยวได้ ในการใช้ปุ๋ยฉีดพ่นทางใบ เอฟ เค หนึ่ง ควรเปิดกล่องหนึ่งกล่องที่มีน้ำหนัก สอง กิโลกรัม และผสม สอง ถุงซึ่งบรรจุถุงละ หนึ่ง กิโลกรัม แนะนำให้ใช้อัตราผสม ห้าสิบ กรัมของถุงแรกและ ห้าสิบ กรัมของถุงที่สองต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร ควรกวนส่วนผสมให้ละลายแล้วฉีดพ่นที่ใบของต้นปาล์มน้ำมัน การใช้ปุ๋ยฉีดพ่นทางใบช่วยให้ใบดูดซึมสารอาหารได้ดีขึ้น ซึ่งจะทำให้การเจริญเติบโตเร็วขึ้นและมีประสิทธิภาพมากขึ้น สรุปได้ว่าการใช้สารอินทรีย์ ไอ เอส และปุ๋ยฉีดพ่นทางใบแบบสมดุลเช่น เอฟ เค หนึ่ง สามารถป้องกันและกำจัดโรคเชื้อราในต้นปาล์มน้ำมันและเพิ่มผลผลิตได้ วิธีการเหล่านี้ปลอดภัยต่อสิ่งแวดล้อมและไม่ทิ้งสารตกค้างที่เป็นอันตรายต่อพืชผล ปฏิบัติตามอัตราการผสมและวิธีการใช้ที่แนะนำ ผู้ปลูกปาล์มน้ำมันสามารถได้ต้นปาล์มที่แข็งแรงและให้ผลผลิตสูง
ปุ๋ยทางใบ เอฟ เค หนึ่ง คุ้มค่า โตไว ใบเขียวเข้ม เปิดตาดอก เร่งราก ช่วยติดผล เพิ่มผลผลิต ผลโต คุณภาพดี ทนแล้ง ทนโรค ปุ๋ยทางใบ เอฟ เค หนึ่ง ใช้ได้กับทุกพืช เห็นผลไวชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุ้มค่าบรรจุ สอง กิโลกรัม ใช้ได้ ห้าถึงสิบ ไร่ ของแท้ต้องมีทะเบียนจากกรมวิชาการเกษตร ธาตุอาหารหลักสูงกว่า สูงกว่าปุ๋ยอินทรีย์น้ำชัวร์ สูงกว่าอะมิโนทุกชนิดชัวร์ สูงกว่าน้ำหมักทุกชนิดแน่นอน ส่งเข้าตรวจกับห้องแลบ เปรียบเทียบได้เลย มีไนโตรเจนสูง พืชจึงโตไวที่สุด สร้างคลอโรฟิลล์ใบเขียวเข้ม สร้างพลังงานให้พืชสูงสุด มีฟอสฟอรัสสูง ฟอสฟอรัสคือเบอร์หนึ่ง ที่จะทำให้ระบบรากแข็งแรง และเปิดตาดอกเร่งติดผลดีกว่าอาหารเสริมพืชชัวร์เพราะนี่คือธาตุอาหารหลักตรงๆ มีโพแทสเซียมสูง โพแทสเซียมคือที่สุดของการเพิ่มผลผลิตและต้านโรค พืชโตไว น้ำหนักดี มีคุณภาพ มีแมกนีเซียมสูง และยังมีซิงค์สูง ยังมีสารลดแรงตรึงผิว และสารจับใบในตัว ปุ๋ยทางใบ เอฟ เค หนึ่ง คุ้มค่า โตไว ใบเขียวเข้ม เปิดตาดอก เร่งราก ช่วยติดผล เพิ่มผลผลิต ผลโต คุณภาพดี ทนแล้ง ทนโรค หากท่านกำลังมองหาโรงงานเพื่อผลิตปุ๋ยและยา พร้อมกับต้องการสร้างแบรนด์สินค้าเป็นของตัวท่านเอง โปรดฟังทางนี้นะคะ บริษัท ไอ เอฟ เค Lab รับจ้างผลิต รับสร้างแบรนด์ให้กับลูกค้า โอ อี เอ็ม โอ ดี เอ็ม ผลิตปุ๋ยเพื่อขายในประเทศ ผลิตปุ๋ยเพื่อการส่งออก และรับตัวแทนจำหน่าย มีบริการให้ลูกค้าเลือกแบรนด์สินค้าที่เราจดหรือเตรียมไว้แล้วเพื่อความรวดเร็วในการที่ลูกค้าจะสามารถออกผลิตภัณฑ์ให้พร้อมจำหน่ายได้อย่างรวดเร็ว หรือบริการจดแบรนด์ใหม่ตามความต้องการของลูกค้าก็ได้เช่นกันนะคะ เราให้บริการทุกอย่างครบจบในที่เดียวนะคะ บริการตั้งแต่ขึ้นทะเบียนปุ๋ย ผลิตภัณฑ์ ปุ๋ยน้ำ ปุ๋ยเม็ด ยาปราบศัตรูพืช และเราบริการขึ้นทะเบียนการส่งออกให้กับลูกค้าด้วย ผลิตตั้งแต่ต้นจนจบด้วยโรงงาน สาม โรงงานที่ได้มาตรฐาน ไอ เอส โอ และเรามีห้องแลบมาตรฐาน ไอ เอส โอ ไอ อี ซี หนึ่งเจ็ดศูนย์สองห้า หลังจากที่เราผลิตขึ้นทะเบียนสินค้าให้กับลูกค้าแล้ว ลูกค้าจะได้รับผลิตภัณฑ์ที่พร้อมจำหน่ายในราคาย่อมเยาแต่คุณภาพสูง เพราะเราคือโรงงานผู้ผลิตขนาดใหญ่ที่เราให้บริการรับจดสร้างแบรนด์ให้กับลูกค้าเป็นหลายร้อยแบรนด์แล้วนะคะ ที่ผลิตกับโรงงานของเรานะคะ เราบริการดูแลลูกค้าอย่างต่อเนื่องที่สำคัญ เราให้บริการข้อมูลเชิงวิชาการด้านการเกษตรให้กับลูกค้าที่มาจ้างเราผลิต เพื่อให้ลูกค้าสามารถมีความรู้ไปแนะนำลูกค้าของตัวท่านเองได้อีกต่อหนึ่งด้วยนะคะ สินค้าที่ออกจากโรงงานของเราจะได้รับใบอนุญาตอย่างถูกต้องตามกฎหมายจากกรมวิชาการเกษตร ห้องแลบของเราได้มาตรฐาน ไอ เอส โอ ไอ อี ซี หนึ่งเจ็ดศูนย์สองห้า นอกจากนั้นนะคะ เรายังให้บริการวิเคราะห์ดิน ปุ๋ยพืช รวดเร็วแม่นยำ ได้รับบริการภายใน เก้าสิบหก ชั่วโมง นอกจากนั้นนะคะ การตรวจสอบคุณภาพปุ๋ยของเราทุกล็อต ตรวจสอบวิเคราะห์เคมีและคุณภาพของปุ๋ยเข้มงวดทุกล็อต ด้วยเทคโนโลยีการผลิตที่ทันสมัย เครื่องจักรของเราทันสมัยและควบคุมด้วยระบบคอมพิวเตอร์นะคะ เราผสมปุ๋ยเนี่ยเราเบ้าทีละกระสอบ ไม่ได้ผลิตทีละเยอะๆแล้วมาตักแบ่งลงกระสอบนะคะ ไม่นะคะ สายพานการผลิตออกมาลงกระสอบเนี่ยตรวจสอบมาตรฐานทุกกระสอบที่บรรจุได้เลือกได้ตั้งแต่บรรจุ ถ้าเป็นแบบเม็ดก็ ยี่สิบห้า โล หรือ ห้าสิบ กิโล ถ้าเป็นแบบน้ำก็เริ่มต้นตั้งแต่ แล้วแต่ความต้องการของลูกค้านะคะ พูดง่ายๆ แค่สั่งเราทำให้ลูกค้าได้ตามที่ลูกค้าต้องการนะคะ มาตรฐานการผลิตของเราระดับสากล ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง สองศูนย์หนึ่งห้า นะคะ เราบริการขึ้นทะเบียนและจดเครื่องหมายการค้า ออกแบบโลโก้ บรรจุภัณฑ์ ฉลากสินค้า สติกเกอร์โบชัวร์ และสื่อสิ่งพิมพ์ที่สำคัญนะคะ เราออกแบบให้ลูกค้าถูกต้องตามกฎของกรมวิชาการเกษตรนะคะ เวลานำสินค้าของเรา เอ่อที่เราผลิตให้ไปขายเนี่ยรับรองถูกกฎหมายขายได้อย่างสบายใจแน่นอนนะคะ เรามีบริการแพ็กเกจจิ้งและ Delivery คือการจัดส่งสินค้าให้กับลูกค้าจากโรงงานไปถึงปลายทางที่ลูกค้าเป็นผู้แจ้งเรานะคะ กลุ่มบริษัทของเราประกอบด้วย สาม กลุ่มนะคะ มี ไอ เอฟ เค Lab เนี่ยจะเป็นบริษัทที่วิจัยพัฒนาผลิตภัณฑ์ และให้ข้อมูลเชิงวิชาการโดยเฉพาะโรงงานของเราก็คือบริษัท Ionic เป็นโรงงานผู้ผลิตปุ๋ยรายใหญ่อันดับต้นๆของประเทศไทยนะคะ แล้วก็กลุ่ม เอฟ เค Group นะคะ เป็นผู้ค้าปลีกค้าส่ง รับ โอ อี เอ็ม โอ ดี เอ็ม แบรนด์นะคะ หากท่านต้องการที่จะผลิตสินค้าด้วยแบรนด์ของตัวท่านเอง โปรดไว้วางใจเรานะคะ บริษัท ไอ เอฟ เค Lab สัมผัสความเป็นผู้นำทางธุรกิจเกษตร แค่คุณมีฝันเริ่มที่เรา เราพร้อมมอบโอกาสและผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพด้วยมาตรฐานระดับสากลให้กับลูกค้าทุกท่าน สนใจสร้างแบรนด์สินค้าเป็นของตัวเอง ทั้งปุ๋ยและยาติดต่อเราได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า เก้า สอง แปด หก หนึ่ง สี่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า เก้า สอง แปด หก หนึ่ง สี่ หรือจะสอบถามข้อมูลก่อนที่จะตัดสินใจสร้างแบรนด์และผลิตจำหน่ายสินค้ากับโรงงาน ติดต่อเราได้ เราพร้อมให้คำแนะนำลูกค้าทุกๆท่าน